เอาละครับและตอนนี้นะครับผมพวกเราก็นั่งอยู่กับ AF สี่ นะครับทั้ง สิบเอ็ด คนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ขาดไปหนึ่งคน
ค่ะ
น้องปุยฝ้ายนะครับเพราะว่าปุยฝ้ายติดธุระนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้นะครับได้เห็นการมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมของ AF สี่ ตกลงยังไงทำไมถึงมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งได้เพราะว่าตอนนี้เขามี AF แปด แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
พวกคุณก็รุ่นลุงรุ่นป้ากันหมดแล้ว
โอ้ยบางคนอ่ะบางคนบาง
พูดซะเสียเลยครับ
อ๋อเอาบางคนนะ
คน
บางคนก็เป็นรุ่นย่าได้แล้ว
โอ้โห
ใครใครเงียบเงียบ
เอ่อจริงๆแล้ว
ทำไมทำไมมารวมกันอีกทีหนึ่ง
คือมันก็เราเราก็สี่ปีแล้วเนาะ เอ เอฟซี
อืม
นะครับ คือมันก็ช่วงหลังๆเนี่ยครับ อย่างเวลาเราไปทำงานที่ไหนสมมตินะเจออ่าเจอกับตีเจอกับต้อนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
พอคนดูเขาเห็นเราสามคนอะไรเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันทั้งรุ่นอะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคน
อ่า อ๋อ
AF สี่ ทั้งหมดกลับมารวมตัวกันอีก
อืม
คือมันจะเกิดกระแสเนี้ยขึ้นมาย้ำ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 มาเรื่อยๆครับ
ครับ
จนในที่สุดก็คงไปถึงหูผู้ใหญ่
อืม
เออก็เลยแบบว่าเออเขามีไอเดียนี้ขึ้นมาที่จะจัด AF สี่
อืม
Re-Stage เพื่อทุกคนที่คิดถึงพวกเราครับ
นี
คิดถึงพวกเราไหม
่ ก็คิดถึงไหมครับ โยนนะฮะ เราต้องโยนนะครับเจอพวกคุณบ่อยอยู่แล้วเวลาทำงานนี่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็คิดถึงเหมือนกันก็เลยอยากจะให้มารวมตัวกัน
ครับ
นะโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นมาที่เรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
นี่มีเรื่องราวของแต่ละคนมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยกันเอา พระแพงก่อนดีกว่า พระแพงได้ข่าวทะเลาะ
ค่ะ
เหยื่อรายแรก
ทะเลาะกับต้อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทะเลาะไม่ทะเลาะก็สังเกตดูนั่งห่าง
อันนี้
อาจจะเป็นว่าคุยกันเล่นกันคือหนูแบบสนิทมากกับพี่ต้อนแล้วแบบว่าเฮ้ย
ก็เลย
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียงดังภาษาที่ใช้พูดมันค่อนข้างที่จะค่อนข้าง
ภาษาที่ใช้พูดอาจจะเออ
ออกแนวพ่อขุนพ่อขุนหน่อย
สนิทกัน
สิบแปดบวก
เอ อ
ส่วนใหญ่ใครครับใครครับใคร
ก็คงทั้งคู่แหละครับบางที ไม่มีใครยอมใคร
ที่เรา
ก็เลยดูเหมือนทะเลาะกัน
ถ้าจะทะเลาะกันคงไม่ใช่ทะเลาะกันเองแต่ทะเลาะกับคนอื่นในรุ่นทั้งหมดมากกว่า
อาจจะดูแบบนั้น
อ้าวอ่ะอันนี้เคลียร์กันไปแล้วเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพระแพงอีกเหมือนกัน
ปัญหาเยอะนะเราเนี่ยปัญหาเยอะ
ประเด็นเยอะ เออประเด็นเยอะแล้วคนเนี้ยชอบแย่งซีนกับลูกโป่ง
แล้วมานั่งติดกันด้วยอ่ะโอ๊ย
เออ
ลงเสียงมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเป็น AF สองคนแรกที่ไปถ่ายชุดว่ายน้ำ เลยต้องแย่งซีนกัน
ไม่แต่คนที่แย่งซีนจริงๆคือใครรู้ไหมคะคนนี้
ใครครับ
ทำไมฮะ
อ้าวไม่เห็นเหรอคะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหนังสือเล่มล่าสุดพี่นัท
เออ
เมนเฮล
เอ๊
ขออธิบายก่อนจริงๆไม่ได้แย่งซีนกันคือเราปรึกษากันด้วยซ้ำ
เออ
ปรึกษาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ว่าจะไปทำที่ไหนดี จะได้มันดู
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ขอบคุณ
ไม่
ทำหน้าทำหน้าให้ดูบิงบิง
ขอบคุณ
เออ
แว็กยังไง
เฮ้ยไอ้นี่นี่
จัดเต็มแว็กอะไรครับแว็กอะไร
จะแว็กยังไงจะขัดผิวยังไงแล้ว
เออ
เออให้มันดูสวยงาม
แบบคือปรึกษากันจริงๆซึ่งคนละแนวเลยหนังสือมันคนละแบบ
ใช่คนละแบบ
อืมอืม
มันคนละแบบกันค่ะ
กันค่ะ
ไหนไหนพูดถึงคุณนัทแล้วมามาที่นัทดี
ค่ะ
อืมอืม
กว่า
เอามาที่นัดเลยเหรอครับ
ยังไงเนี่ยเออาเดี๋ยวนี้ เอ็ม วีถอดเสื้อ
ครับ
เออ
ถอดเสื้อ
นั่นน่ะสิ
ตลอดตลอดอ่ะเออ
เอ้ย
นี่เองอากาศมันร้อนอากาศ
นั่นน่ะ
แฟนคลับเรียกร้องหรือยังไง
มันร้อน
คืองบเสื้อผ้ามันน้อย ไม่ใช่คือมันมันมาตามเนื้อเรื่องครับนะต้องแบบว่าบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็มาดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนคลับก็ก็มีมีเรียกร้องบ้าง แต่ตอนนี้เขาก็เรียกร้องว่าใส่เธอใส่เธอ
แต่ว่านั้นนี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วดูแลสุขภาพ
ใช่
อีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เดี๋ยวนี้บ้าออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ แจ็คครับยังไงครับอยากแบบเหมือนรุ่นพี่พี่นัทหรือไงหรือไงหรือไง
อ่าพี่นัทเขาหุ่นดีครับ ผมก็เลยแบบอยากเจริญรอยตามพี่นัทบ้างอยากหุ่นดีตามบ้าง
เขาไม่เรียกเจริญรอยตามครับเขาเรียกเกินนัดไปแล้วครับตอนนี้แบบว่า
ยังไงคุณไปเล่น
หุ่นดียิ่งกว่านัดอีกครับ
ก็เล่นฟิตเนสครับเข้ามาปีหนึ่งแล้วครับ ก็อาทิตย์หนึ่งสามวัน
พี่เอกคะเพราะว่าแจ็คนี่เขามีคอนเซปต์ใหม่
อะไรครับ
แจ็คเขาโตขึ้น คอนเซปต์ว่าอะไรคะน้องแจ็ค
อ่าแจ็ค วี สอง ครับ สดใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ชอบอ่ะ
อามาที่ตี
อืม
อ่า
ครับผม
นางเงียบเดี๋ยวนี้เขามีวงแล้วเขามีวงแล้วใช่ไหมครับตีวิวิต
วิวิตครับ
อ่านะฮะแต่ทราบว่าตอนนี้ตีกับมิวสิกสองคนนี้ไปเป็นเด็กแว้นละ
จะว่าแว้นก็ใช่ครับ ก็แว้น
ไอ้แว้นน่ะผมไม่สงสัยแต่ผมสงสัยคือขาถึงเหรอ
คือตั้งแต่
เฮ้ยมิวสิกเคลียร์ดิ
ตั้งแต่มีมีมีมอเตอร์ไซค์กันมาใช่ครับก็คุยกันตลอด
อ่า
แล้วก็นัดคิวแล้วว่าจะไปฝังเข็มเพิ่มกระดูกที่ขาหน่อยนึง
หัวเราะแบบแห้งๆไงไม่รู้
คนละแบบเจือน
ครับครับอ่ะต่อครับอ่ะ
นะเพราะว่า
ไม่ต่อแล้วครับ
อ่ะชอบขี่มอไซค์กัน
ใช่ครับ
มอไซค์เขาบอกคันเป็นล้านเลยนะที่เขาขี่
โอ้ยไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรเธอยังบอกฉันอยู่เลย
อ่า
แฉกัน
ไม่ถึงไม่ถึงจริง ก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นมือสอง second hand มันก็ไม่ไม่ถึงครับ
อ๋อแต่เราดันซื้อมือหนึ่งมาไงก็เลย
ประเด็นคือตรงนั้น
ไม่ก็เอ่อมอเตอร์ไซค์มิวสิกคันเดียวก็แค่ของผมประมาณเกือบสิบคันแค่นั้นเอง
มีแวนละมีสกอยด้วย เนี่ยชอบแซวผู้ชายเนี่ยคนเนี้ยใช่ไหมเขาบอกน้องแคท
จริงๆอะพี่ หนูขอออกตัวเลยหนูไม่ชอบยุ่งกับผู้ชาย
อ่า
แต่แบบไปไหนก็มีแบบมีแต่หนุ่มๆเข้าหา หนูบอกว่าเฮ้ย
เขามาจีบเหรอคะ
เข้ามาพัวพันหนูแบบเข้ามาด่าหนู
จริงอันนี้ไม่จริง
เขามาด่า
อันนี้ไม่จริงค่ะ เพราะหนูนี่อยู่ด้วยตลอด
อ้าว
แล้วแบบเวลาที่เรารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเยอะนะ
แคทนี่จะไม่ไม่เคยขอถ่ายรูปกับผู้หญิงนะคะ ขอถ่ายรูปกับเพื่อนผู้ชายตลอด หรือว่ามีศิลปินรับเชิญผู้ชาย ขอถ่ายรูปกับผู้ชายตลอด
มาถ่ายกันมามามา
อ่ายังไงแคทแคทไหนบอกมา
เดี๋ยวหนูกะว่า
แล้วคิดป่ะคิด
เสร็จงานหนูจะขอถ่ายรูปกับพี่
เห็นไหมล่ะหนูบอกแล้ว
เอ
หนูเก็บเป็นคอลเลกชันไง
อ ไม่แต่ว่าดูบุคลิกเขาแบบแนวห้าวๆลุยๆ
หนูจริงๆ หนูเล่นหนูไม่คิดอะไรหรอกค่ะ
แต่หนูเอาจริง
หนูเอา
อย่าสิ
แต่ถ้าพี่ให้หนูก็เอาจริง
ไม่คิดอะไรหนูก็มองว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างงี้เอออย่าเผลอ
นี่มาถึงอีกสาวหนึ่งนี่พี่ปองสาวสวยของเรา เห็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้แต่เวลาเล่นอะไรใหญ่จริง
มาก
มาก
ชอบชอบชอบเล่นอะไรใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นมาเล่นแจ็ค ใหญ่ขึ้น
ขอบคุณนะคะพี่เอกที่ชม
อ๋อ acting เล่นใหญ่ๆยังไงไหนขอขอขอจัดจัดให้เราดูสักหน่อยได้ไหม
จัด sample เหรอคะ
อ่าเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ก็ อ่ะลุกลุกเลยหนูขอตัวช่วยด้วย
ใครครับ
ขอเพื่อนมาเป็นตัวช่วยนิดนึง
นั่นคือ
เพื่อนที่หนูอยากจะเคลียร์มานานนะคะแคทเชิญค่ะ
อ่า
ขอตีด้วยตีด้วยเชิญค่ะ
เออผมว่าวันนี้ผมไม่เป็นเพื่อนสักวันนะ
เอาแบบว่ากระแสละครฮิตฮอตละกัน เรยาเรยา
เรยา
ขอโทษขอโทษ
บังหน้าเธอไปนั่งตรงนู้น
เฮ้ พร้อมนะคะ
พร้อมสามสองหนึ่ง action
พ่อ พ่อไปอยู่กับอีนี่ได้ยังไงอ่ะอีนี่ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยผอมก็ผอมเหี่ยวก็เหี่ยวแบนก็แบนไอที่เห็นนูนๆขึ้นมาเมื่อคืนมันนอนห้อยหัวมาแล้วสิพ่อ ที่สำคัญน่ะฟ้า ทำลูกให้พ่อได้นะอีนี่ไม่เห็นจะทำได้เลยอ่ะ
ฟ้า เฮ้ย ยังไงอ่ะ
เธอนี่มันช่างเร็วสมบูรณ์แบบจริง
นะทำไมนัทต้องมาฟ้าด้วยอ่ะ ฟ้าเป็นเพื่อนนัทนะ
หยุดหยุด เขาก็เห็นด้วย
ใหญ่แม่นแม่น
ประมาณนี้
สรุปสรุปคนคนเล่นใหญ่สุดนี่คือพี่นัทครับผม
บอกแล้วว่าพี่นัทแต่แย่ง
ผมว่า
ๆจะพูดต่อกรีดนานไป
แย่งซีนทุกเรื่องจริงๆอ่ะ
โอเคนี่มาที่ปูชนียบุคคลของเรากันบ้างดีกว่า
พนมมือ
ใช้คำแรงมากเลยค่ะ
นะ คุณโจ้คุณอิงอิงของเรา
ค่ะ
ยังไงครับ
คือไม่รู้ว่ามันเป็นฉายาหรือเปล่าแต่อายุเยอะสุดอะใช่จริงๆแต่ว่าถ้าตีนกามากสุดเนี่ยไม่จริง
แล้วมองไปที่ใคร
เมื่อกี้มองใคร
ดีนะที่มองมาทางนี้
แล้วประเด็นก็คือจะมีคนชอบว่าแก่มากแก่มากแต่พอเขายิ้มปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย
ไปฉีดมาแล้วค่ะโบท็อกซ์
ดูเวลายิ้มดิยิ้มได้แต่ปาก
จริงก็ขอน้อมรับตำแหน่งนี้ไปโดยปริยายครับ
พี่โจไปรับถ้วยไป
ไม่แต่อยากจะบอกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขขอเบรกไว้ที่ยี่สิบก็พอ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดต ได้อัปเดตกันหรือเปล่าเนี่ย นะกับเรื่องราวของแต่ละคนนะครับของ AF4 โอเคแต่ว่าจะเห็นความสนุกสนานและการรวมตัวครบทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้ AF4 Re-Stage นะครับวันที่เท่าไหร่ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ AF4 Re-Stage นะคะก็จะจัดวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะที่อาคารกีฬาเวสสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะประตูก็จะเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
เอาแบบเลย
แต่ว่า
แบบเลยาบอก
แต่ว่าคอนเสิร์ตเล่นทุ่มหนึ่งเข้าใจปะคะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆสนุกสนานกันทีเดียวนะครับกับ AF4 นะครับน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ เย้ ส่วนเรากลับไปที่พี่เป่าทางด้านโน้นกันต่อเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม